ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็ ตอนนี้มาทำงานอยู่ที่อุดรเฮ้ยขอนแก่นนี่หว่า ขอนแก่น แล้วก็วันนี้เจอน้องคนหนึ่งที่เขามาหา
เขาหน้าตาน่ารักมากแต่ว่าเขาเป็นสิว แล้วพอเขาเป็นสิวเนี่ย เรามองดูแล้วเราก็แบบถึงขั้นว่าไปยุ่งขอโทษจริงๆคือไปยุ่งปุ๊บว่าแบบขอจับหน่อยเอามือลูบๆดู ดูก็รู้ว่ามันเป็นสิวอักเสบหรือเป็นสิวที่เกิดจากการล้างเครื่องสำอางไม่สะอาด
วันนี้ก็เลยแบบเอ้ยขอนิดนึงอยากจะบอกวิธีการล้างเครื่องสำอางให้สะอาดให้ดูบอกทีละขั้นตอนเลยที่แบบว่าไม่ได้มาขายของอะไรให้ใครอะไรใดๆทั้งสิ้นคือเป็นเวลาวิธีล้างเครื่องสำอางสำหรับคนแต่งหน้าจัดนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างสามารถซื้อได้ที่เซเว่นซื้อได้ที่บูธที่วสันต์อะไรหมดเลยนะอันนี้ทีนี้จริงจังมากเพื่อที่จะแบบไม่ให้เกิดการอุดตันในรูขุมขนเพราะเราแต่งหน้าบ่อยนะตลอด ก่อนอื่นนะ เราต้องล้างเครื่องสำอางที่ตาออกก่อนสำหรับอันนี้หน้าเมี่ยงนี่นะคะ เมี่ยงจะใช้ L'Oreal ตัว Lip and Eye ตัวนี้ Make Remover มันจะต้องใช้ ยังไงอะ หยดลงสำลีพอสมควรอย่างนี้เลยซื้อได้ทั่วไปซื้อได้ที่ร้านบูร้านภาษาในเซเว่นก็มีขายแต่มันจะขวดเล็กหน่อยมันมีหลายยี่ห้อนะแต่ว่าไม่เลือกยี่ห้อนี้เพราะว่าใช้มาตั้งแต่ช่วงแต่งหน้าแรกๆแล้วรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยสำหรับคนที่ปัดมาคาราไม่ติดขนตาปลอม ก็ล้างสองข้างเนี่ยถูไปไม่ไปถูแรงนะเดี๋ยวตาบวมตาอะไรเห็นไหมมันก็จะเคลียร์สะอาดเรียบร้อยอ่ะหลังจากที่เราเช็ดตาเสร็จแล้วนะก็คือใช้ตัวที่บอกเมื่อกี้ L'Oreal มันอยู่ในห้องน้ำเดินออกมาข้างนอกแล้วนะ ปึ๊บ พอมันเคลียร์แล้วหลังจากนั้น เราห้ามใช้ที่เช็ดตาเช็ดหน้าที่เช็ดหน้ามาเช็ดตา เพราะว่าความสะอาดมันจะไม่เหมือนกันเช็ดหน้าไม่ใช้ L'Oreal อีกเหมือนกันตัวนี้ไม่ได้tie-in หรืออะไรใดทั้งสิ้นเอาอันที่ใช้แล้วเราไม่แพ้ หรือใครจะใช้อะไรก็ถูกใจก็แล้วแต่ แต่ว่าเมี่ยงใช้ตัวนี้ L'Oreal ตัวนี้นะคะซื้อได้ที่เซเว่นที่บูธประสานอะไรก็ได้เลย Kissing Milk ตัวนี้ทาลงไปอย่างนี้
ถามหน่อย ถามแป๊บนึงพี่เมี่ยงทำไมอ่ะทำไมใช้ตัวเดียวกันไม่ได้
ถามว่า ทำไมใช้ตัวเดียวกันไม่ได้เพราะว่าแต่ละอันที่ใช้เครื่องสำอางเนี่ยเครื่องสำอางเราก็มีคุณสมบัติที่ต่างกันเหมือนบางคนที่เอาที่เช็ดที่มาสคาร่ามันก็ถูกผลิตคนละแบบกับรองพื้น เพราะฉะนั้นอะไรหลาย ๆ อย่างมันไม่เหมือนกันการเช็ดความสะอาดมันก็อาจจะไม่เท่ากัน อาจจะมีแบบเราใช้น้ำมันเช็ดหน้าบางทีมันอุดตันนะเพราะเมื่อกี้ที่เช็ดมาสคาร่ามันมีส่วนผสมของน้ำมันเยอะ เราไม่ได้มีความรู้แต่ว่าเท่าที่ตาเปล่าเรามองเห็น อ่ะ ละเลงไปหมดละ คนนะคะจะใช้สำลีที่แบบว่าแช่น้ำแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นอะในช่องฟรีซก็เช็ดเบาๆเนี่ยจริงอันนี้นี่เบาแล้วเนี่ยเช็ดออกให้หมดอันนี้คือเช็ดแบบรีบๆเพราะว่ากลัวคลิปมันยาวแต่ว่ายังไงก็ต้องให้หมดไหมก็จะออกมาเป็นสีนี้คือมันสกปรกมากถ้าไม่พอก็เช็ดซ้ำเข้าไปอีกชึบนี่ใส่เข้าไปเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยราคาแพงหรือเปล่าน่าจะประมาณ300กว่าบาทก็ใช้ได้เป็นเดือนอยู่สำหรับคนที่แต่งหน้าทุกวันต้องเช็ดให้สะอาดนะเช็ดไปจนกว่ามันจะโอเคอะใช้ถ้าเกิดว่าใครกลัวเจ็บก็ใช้สำลีชุบน้ำแช่ตู้เย็นเช็ดก็ได้มันจะแบบกระชับรูขุมขนเช็ดขึ้นนะเช็ดถูขึ้นเพราะเช็ดย้อนรูขุมขนมันจะได้ไม่ต้องแบบอุดตันอะแล้วเดี๋ยวพอเช็ดสะอาดเดี๋ยวมาดูวิธีการล้างขั้นต่อไป อ่ะพอล้างหน้ามาเช็ดเครื่องสำอางออกหมดแล้วคราวนี้เราจะมาถึงขั้นตอน การล้างหน้านะคะ ก็คือสำหรับคนที่หน้าเป็นสิวอยู่เยอะๆเหมือนพี่มิ้วเพิ่งไปกดสิวมาหน้าก็จะเป็นรอยสิวเยอะๆก็ให้ใช้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าตามความชอบหรือตามความเหมาะสมบางคนอาจจะใช้ครีมหมออยู่หรืออะไรก็ได้ แต่ว่าตัวเมี่ยงเนี่ยเป็นคนหน้ามัน แต่ว่าจะไม่ชอบเลือกใช้ของหมอ เพราะว่าพอการใช้ของหมอเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราแห้งมาก แห้ง แห้งไม่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสบู่เพราะว่าเวลาสิวขึ้นเนี่ยไม่จะใช้แบบที่ว่าเป็นสิวขึ้นสิวแห้งแต่ว่าหน้าไม่แห้งก็ใช้อันนี้เป็นสบู่ก็อันนี้เป็นโอ้โหตามันหายหมดแล้วอะจริงๆมันสกรีนว่าเลออ่านว่าอะไรวะเลอเวียล่าเป็นสบู่เลอเวียล่าเป็นเขาบอกว่ามันมาจากต้นดราก้อนบัสปกติใช้สบู่น่าจะแห้งแต่ว่าอันนี้ไม่แห้งเราใช้สักสองครั้งนะถูซอกๆถูให้หมดแล้วสักพักหน้ามันจะเกลี้ยงมาก พอเราล้างออกมาแล้วใช่ไหมหน้าเราก็จะสว่างขึ้นถ้าเกิดว่ายังไม่พอยังกลัวไม่สะอาดก็ล้างซ้ำไปเลอเวียล่าอันนี้ ตอนนี้เขามีขายที่ไหนก็น่าจะมีตามร้านขายพวกร้านเครื่องขายเครื่องสำอางทั่วๆไปอะนะ จำราคาไม่ได้น่าจะประมาณ350แต่ใช้นานมากตอนนี้ใช้มาเป็นเดือนละ แต่สำหรับคนที่แบบว่าใช้สบู่แบบนี้แล้วรู้สึกว่ากลัวมันหมดพี่